อ่ะที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ คือ gimbal ZHiyun Weebill สาม นะ อันนี้เป็นตัว combo นะฮะ ถึงจะได้กระเป๋าเท่ๆแบบนี้มา ตัวกระเป๋าก็จะเป็นแบบว่า backpack สามารถสะพายหลังได้เลยนะฮะ แน่นอนครับภายในกระเป๋าก็ต้องมีตัว gimbal ZHiyun Weebill สาม นะ ขอเอาออกมาจากกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ อ่าหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัว gimbal เนี่ยก็จะมีตัวเพจรองข้อมือแบบนี้มาให้ด้วยนะ มี grip จับมาให้แบบนี้ด้วยนะ ถือว่าให้มาแบบครบๆเลยนะสำหรับตัว combo นอกจากนี้ก็มีตัวขาตั้งกล้องอันเล็กแบบนี้นะครับ เอาไว้เป็น grip จับให้มันยาวขึ้นนะจะได้จับถนัดมือขึ้น เราก็มีสายเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ให้มาแบบเยอะมากจุกๆนะฮะ น่าจะครบทุกค่ายเนาะ สุดท้ายก็จะเป็นตัวเจลสีนะครับ เอาไว้ใส่ในไฟ LED ของ zhiyun Weebill สาม ใช่ครับ ตัว zhiyun Weebill สาม เป็น gimbal ที่มีไฟ LED แบบ built-in นะ ส่วนเขาจะใช้งานยังไงจะสว่างมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวรอติดตามในหัวข้อถัดไปได้เลยครับ มาถึงเรื่องการดีไซน์ของ zhiyun Weebill สาม กันบ้างนะครับ สิ่งที่เขาจะต่างออกไปจาก gimbal ตัวอื่นคือเขาจะมีแผ่นรองข้อมือแบบนี้มาให้นะครับ ไอตัวแผ่นรองข้อมือเนี่ยมันช่วยให้เราแบบซับแรงตรงข้อมือเรานะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเนาะ ซึ่งเราก็จะถือ gimbal ได้นานขึ้นได้สบายขึ้นนะ แต่ในการแบบใช้งานจริงๆอ่ะเรากลับแบบถนัดจับแบบนี้มากกว่า จับแบบเนี้ย ก็คือจับ grip ด้านบนจับ grip ด้านล่างแบบเนี้ย คือเราถนัดถือแบบนี้จริงๆนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจับแล้วมันสบายอ่ะ มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ แต่ข้อเสียหลักๆของการจับแบบเนี้ยคือเราจะไม่สามารถกดปุ่มบน gimbal อะไรได้เลยนะ บน gimbal นะครับเขาก็จะมีปุ่ม Record มาให้ ปุ่มโหมด ปุ่มเมนูนะฮะ มี dial ด้านข้างด้านหน้า มี trigger อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีจอยสติ๊กมาให้แบบครบๆเลย แต่จอยสติ๊กเนี่ยคือเราเห็นตำแหน่งการวางของเขาครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช้งานถนัดหรือเปล่า มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า แต่พอเราลองใช้งานจริงเรารู้สึกเฮ้ยมัน work ว่ะ มันแบบตอนเราขยับจอยสติ๊กอะเราขยับแค่นิ้วโป้งไงนิ้วอื่นอะเรายังอยู่ตำแหน่งเดิมนะทำให้เราแบบถือ gimbal ได้กระชับขึ้นได้มั่นคงมากขึ้น อันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะเราชอบ แล้วอย่างที่บอกไปนะครับ zhiyun Weebill สามเนี่ยเขามีไฟ LED แบบ built-in มาให้เลยนะ วิธีการใช้งานคือง่ายมากนะครับ เราแค่กดปุ่มข้างๆนะครับ ปุ่ม dial ข้างๆเนี่ยค้างไว้ ไฟก็จะติดแล้วนะฮะ สามารถปรับความสว่างได้ ปรับอุณหภูมิสีได้ ไฟ LED นะครับ ถ้าเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามารถใช้งานในที่แสงน้อยหรือที่มืดๆได้แบบสบ สบายเลยนะ เรารู้สึกว่าไฟอ่ะมีประโยชน์มากนะครับ อันนี้คือใช้งานได้จริงเลย แล้วนอกจากไฟนะครับเขาก็มีไมค์มาให้ด้วย ใช่ครับเขาเป็น gimbal ที่มีไมค์มาให้ด้วย แต่เรื่องคุณภาพเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็พอใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ดีมากมายอะไร ก็คือสามารถเอาเป็นไมค์สำรองได้ เวลาเราแบบอาจจะลืมเอาไมค์มาหรือไมค์หลักพังหน้างานอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ไมค์ในตัว gimbal ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะครับ คือระบบ Quick Release ของเขานะ คือเราสามารถถอดกล้องออกจาก gimbal มาถือ handheld ได้แบบรวดเร็วเลยแบบเนี้ย เมื่อกี้คือเราถอดแบบแล้วนะแล้วแบบไวมาก แล้วเราจะกลับไปใส่ gimbal แบบเดิมนะฮะ เราก็แค่ดันเพจไปสุดทางแค่นี้เลยนะฮะ ไม่ต้อง marking ไม่ต้อง set balance ใหม่อะไรเลย พูดง่ายๆ คือมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้แบบสะดวกมากนะครับสำหรับแบบบางคนอาจจะถ่ายบน gimbal ด้วย ถ่าย handheld ด้วยนะครับ เราไม่ต้องแบบเสียเวลามา marking ไม่ต้องเสียเวลามาตั้ง balance ใหม่นะ Quick Release ตัวเนี้ยคือเราแบบชอบมาก love มาก โหมดแรกที่เปิดมาเจอเลยคือ พี เอฟ นะ อันนี้แกนทิวจะไม่ทำงานแต่สามารถ pan ซ้าย pan ขวาได้ เปลี่ยนโหมดก็กด M อีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเจอกับโหมด L โหมด L นี่คือจะฟรีนะฮะ ทุกแกนจะไม่ทำงาน กด M อีกหนึ่งครั้ง เราจะเจอโหมด F โหมด F คือเราสามารถใช้ได้ทุกแกนนะ tilt ได้ pan ได้ การกด M ทีละหนึ่งครั้งมันก็จะวนอยู่ สาม โหมดนี้แหละ แต่ถ้าเราอยากใช้โหมดอื่นนะ ให้เรากด M ติดกัน สอง ครั้ง เราก็จะเจอโหมด พี โอ วี โหมด พี โอ วี คือเราจะสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้แบบ เอ็ม วี เกาหลีนะ เราจะได้ช็อตประมาณนั้น กด M สอง ครั้งติดกันอีกทีนะฮะ จะเปลี่ยนไปใช้โหมด V โหมด V คือเอาไว้หมุน gimbal แบบนี้นะฮะ ควบคุมโดยการใช้จอยสติ๊กกด M สอง ครั้งติดกันครั้งสุดท้ายนะครับ เราจะเจอกับโหมด P โหมด P คือการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้ง ส่วน trigger ด้านหน้านะครับ กดทีละครั้งเนี่ยเขาก็จะวนที่โหมด พี เอฟ กับโหมด F กด สอง ครั้งติดกันจะเป็นการรีเซ็ตนะฮะ เวลา gimbal เราเอียงไปเอียงมา กด สาม ครั้งติดกันจะเป็นการหัน gimbal มาเซลฟี่นะฮะ กด สาม ครั้งเหมือนเดิมเพื่อให้เขากลับไปที่ตำแหน่งเดิมถ้าเรากดปุ่มเมนูนะฮะ ก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่าอื่นๆได้อีกนะครับอ่ะสำหรับรีวิว Zhiyun Weebill สาม ก็ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่ Big Camera ได้เลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย